วันนี้แจ็คทำแซ่บแห้งขาหมูครับวิธีทำง่ายๆรสชาติแซ่บแน่นอนจะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับขั้นตอนแรกให้เราตั้งหม้อใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปน้ำใส่เยอะๆหน่อยนะครับส่วนขาหมูแจ็คใช้เป็นขาหมูที่เลาะออกจากกระดูกเรียบร้อยแล้วน้ำหนัก1 กิโลครึ่งหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำและอย่าลืมใส่เกลือป่นลงไปด้วยเล็กน้อยนะครับต้มในไฟกลางเป็นเวลา30นาทีไม่ต้องต้มให้นานกว่านี้นะครับ30นาทีเนี่ยกำลังดีตอนนี้ผ่านไป30นาทีแล้วครับปิดแก๊สได้เลยขาหมูของเราจะไม่เปื่อยเกินไปนะครับจะนุ่มๆพอดีเลยทีนี้เตรียมเครื่องปั่นตัวโปรดมาเลยครับใส่ตะไคร้ซอยลงไป3ต้นแจ็คใช้เป็นเครื่องปั่นขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะแล้วตามด้วยกระเทียมจีน15กีบแล้วก็หอมแดงครับ15หัวพริกแห้งเม็ดเล็กอีก15เม็ดความเผ็ดปรับได้นะครับอันนี้ตามชอบได้เลยเครื่องปั่นตัวนี้ขนาด5ลิตรนะครับของโยเทคราคาค่าตัวไม่ถึง300บาทนะครับใช้งานดีมากๆมอเตอร์แรงใบมีดคมใครสนใจอยากมีติดครัวไว้ใช้กดสั่งซื้อกันได้เลยนะสำหรับครัวบ้านๆที่ไม่ใช่อุตสาหกรรมใหญ่ใช้ดีแน่นอนครับราคาค่าตัวที่ไม่ถึง300บาทปั่นได้ขนาดนี้จะถือว่าดีมากๆนะครับละเอียดเลยนะใบมีดคมมากๆและโถปั่นเป็นสแตนเลสเกรด304ไม่เป็นสนิมล้างทำความสะอาดก็ง่ายทีนี้ตั้งกระทะน้ำมันเตรียมผัดได้เลยจุดไฟขึ้นมาครับใช้ไฟกลางแล้วใส่เครื่องสมุนไพรที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ลงไปครับผัดให้มีกลิ่นหอมได้เลยเครื่องครัวและของที่แจ็คใช้ในคลิปนะครับคนชอบถามว่าซื้อมาจากไหนเดี๋ยวแจ็คแปะตะกร้าไว้ให้รวมทั้งกระทะใบนี้ด้วยยิ่งกระทะเหล็กเผาของซิงชายตัวนี้แจ็คใช้บ่อยมากๆครับใช้ถนัดมือน้ำหนักเบาร้อนเร็วทำอาหารก็มีกลิ่นหอมวิธีเก็บรักษาก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยไล่ความชื้นแล้วก็ชโลมน้ำมันเก็บไม่เป็นสนิมแน่นอนครับและแจ็คผัดจนเครื่องสมุนไพรสุกและมีกลิ่นหอมดีแล้วทีนี้ให้เราปรุงรสครับใส่เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชาและตามด้วยน้ำมะขามเปียกอีก3ช้อนโต๊ะสำหรับน้ำมะขามเปียกแจ็คใช้เป็นขวดสำเร็จรูปนะและน้ำมะขามเปียกบางบ้านก็เปรี้ยวไม่เหมือนกันให้ชิมก่อนนะครับทีนี้ใส่น้ำปลาลงไปอีก1ช้อนโต๊ะครึ่งและเพิ่มความนัวด้วยผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำตาลทรายอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับใครชอบผงชูรสก็ใส่เพิ่มได้นะแล้วก็ใส่น้ำต้มครับน้ำที่เราต้มหมูเมื่อกี้เลยใส่ลงไปเล็กน้อยก็พอให้เราคนคลุกเคล้าให้เข้ากันรอให้น้ำเดือดขึ้นมาเดี๋ยวค่อยใส่หมูลงไปนะครับส่วนขั้นตอนในการปรุงรสเนี่ยยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวใส่หมูลงไปแล้วปรุงเพิ่มอีกเล็กน้อยก็เสร็จเรียบร้อยอร่อยแน่นอนเมนูนี้ทำง่ายๆนะครับจะใช้เวลาไม่นานน้ำก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วทีนี้ตักหมูมาใส่ได้เลยขาหมูที่เราต้มไว้เมื่อกี้ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับจึงนำมาใส่ในกระทะแบบนี้แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันคนคลุกเคล้าจนกว่าน้ำจะแห้งลงเล็กน้อยแล้วก็ปรุงรสนะครับจะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นนะครับ1ช้อนโต๊ะถ้าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้เนี่ยเพิ่มได้นะอันนี้ตามชอบเลยครับและที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวคั่วสำหรับตัวข้าวคั่วแจ็คใส่1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับหอมมากๆทั้งพริกป่นและข้าวคั่วใส่พร้อมกันเนี่ยโอ้โหทานเป็นกับแกล้มเนี่ยอย่างหรูเลยเมนูนี้ครับใส่ลงไปเสร็จแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับอย่างที่บอกสำหรับขาหมูเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะเหนียวนะครับต้ม30นาทีเนี่ยพอดีแล้วต้มนานกว่านี้ก็ไม่เหมาะครับจะเปื่อยนุ่มเกินไปและเพิ่มความหอมด้วยผักชีใบเลื่อยหั่นท่อน1กำมือตามด้วยใบโหระพาอีก1กำมือครับเพิ่มเติมด้วยใบมะกรูดฉีกสัก3ใบครับเพิ่มกลิ่นหอมนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยคนคลุกเคล้าให้โดนความร้อนทั่วๆโอ้โห ขั้นตอนนี้กลิ่นหอมมากๆครับเป็นแซ่บแห้งขาหมูที่เหนียวนุ่มกำลังดีเคี้ยวเพลินมากๆรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานเนี่ยมาครบรสเลยอร่อยจริงๆครับเมนูนี้แซ่บแห้งขาหมูพอคลุกเคล้าเข้าที่เข้าทางแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับและที่ทุกท่านเห็นอยู่ในนี้ก็คือแซ่บแห้งขาหมูเมนูทำง่ายๆเป็นกับแกล้มชั้นดีชั้นเลิศของเรานั่นเองหน้าตาสีสันก็จะออกมาแบบนี้นะครับแห้งๆนัวๆนี่ร้อนๆเลยได้เวลาแล้วก็จัดเสิร์ฟลงจานทานกันได้เลยทางบ้านลองไปทำตามกันดูครับทำง่ายมากๆรสชาติอร่อยจะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้อย่างที่แจ็คบอกไปนะครับและสำหรับรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานเนี่ยปรับเอาได้อีกตามใจชอบเลยวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ